ดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีกันอีกแล้วนะคะ บอนสีสวยๆยามเย็นนะคะ พบกันทุกวันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ช่วงเย็นๆนะคะ ก็แวะมาชมก่อนได้นะคะ วันหยุดนะคะ วันนี้เดี๋ยวหนูจะพาไปชมบอนสีสวยๆนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลย ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ สั่งซื้อที่เบอร์นี้ได้นะคะ หรือเพิ่มเพื่อน add ไลน์หนูไว้ได้นะคะ คิว อาร์ Code จะอยู่ด้านมุมบนซ้ายมือนะคะ เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้ค่ะ กดส่งสติกเกอร์มาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับการจะส่งนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาหนูอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ อี เอ็ม เอส นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันในการจัดส่งนะคะ แต่ว่าถ้าทางใต้ก็อาจจะถ้าไกลๆหน่อยก็อาจจะเป็น สาม วันนะคะ แล้วแต่พื้นที่นะคะ มีรับประกันให้ตลอดการจัดส่งนะคะ จะเป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวังเขาก็จะเริ่มกัดแดงมาบ้างแล้วนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะตัวนี้ อันนี้ให้ไปราคา ห้าสิบ บาทนะคะพญาพันวัง ไก่มงคลนะคะ ไก่มงคล อันนี้ให้ไปต้นละ แปดสิบ บาทนะคะสำหรับไก่มงคลจะออกโทนชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นทวีลาบหน้าม่วงนะคะทวีลาบหน้าม่วงเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะตอนเด็กนะคะ แล้วก็จะกัดชมพูมาแบบนี้นะคะ สีสวยมากนะคะ ทวีลาบหน้าม่วงให้ไป เก้าสิบ บาทนะคะ เขาจะเริ่มกัดชมพูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนเด็กเขาจะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ ตับรามเกียรติ์นะคะ ทรงใบเป็นเอกลักษณ์มาก อันนี้คือนกสดายุนะคะ นกสดายุให้ไปราคา เก้าสิบ บาทนะคะ นี่ค่ะ ทรงใบสวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นเมืองหนองคายนะคะ เมืองหนองคายเขาก็จะเป็นพื้นออกขาวนะคะ แล้วก็มีจุดแดงใบกลมนะคะ ตัวนี้ราคารู้เรียบร้อย เมืองหนองคายให้ไปราคาต้นละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ สวยนะคะ ใบน่ารักมาก อันนี้จะเป็นกัลยานะคะ กัลยาจะกัดโทนชมพูนะคะ เริ่มกัดมานิดหน่อยแล้ว รากทะลุแล้วนะคะ รากเดินดีมากๆนะคะ อันนี้ให้ไปราคา หกสิบ บาทค่ะสำหรับกัลยา อันนี้หน้าใบเงาๆนะคะ ออกโทนชมพูเปิดๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือไก่นะคะ อันนี้ไก่แหลมทองนะคะ ไก่แหลมทองให้ไปต้นละ เก้าสิบ บาทค่ะ ไก่แหลมทองนะคะ สีประมาณนี้ค่ะ ใครชอบไก่แหลมทองนะคะ รากทะลุเรียบร้อยสวยมาก แก้วโกเมนนะคะ แก้วโกเมนก็จะเป็นไม้โทนแบบว่าแดงๆนะคะ แดงน้ำตาลแดงเลือดหมูประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ อันนี้ให้ไปราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะสำหรับแก้วโกเมนนี่ค่ะ อันนี้บอนเก่านะคะ ตัวนี้จะเป็นพื้นออกน้ำตาลนะคะ มีจุดทั่วใบเลยนะคะสำหรับบอนเก่าตัวนี้ให้ไปราคา สามสิบห้า บาทนะคะ บอกว่าบอนเก่าสีโทนแดงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ราคา สามสิบ ห้า ตะวันชิงภพนะคะตะวันชิงภพจะออกโทนมืดๆหน่อยนะคะตัวนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะตะวันชิงภพนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นม่านนางพิมพ์นะคะอย่างที่หนูบอกเขาจะเป็นเขียวมาตั้งแต่เด็กนะคะโตเริ่มกัดมาเรื่อยๆนี่ค่ะอันนี้หลอดใหม่ก็กัดเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะอันนี้มีจำนวนอยู่นะคะสำหรับอันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์อันนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะสำหรับม่านนางพิมพ์จะกัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้ชมพูเปิดนะคะตัวนี้ ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะลูกไม้ชมพูเปิดค่ะสวยมาก นะคะ อันนี้เป็นต้นที่หนึ่งแล้วกันนะคะรากเขารู้เรียบร้อยนี่ค่ะอันนี้ผีเสื้อสมุทรนะคะสวยมากกัดสีมาเริ่มเยอะแล้วนะคะสำหรับผีเสื้อสมุทรอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทตัวนี้ใบใหญ่นะคะยิ่งโตยิ่งใบใหญ่สวยค่ะมีจำนวนอยู่นะคะนี่เริ่มกัดมาแล้วเหมือนกันเลยนะคะผีเสื้อสมุทรห้าสิบบาทค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นพลอยไพลินนะคะเวลากัดสีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะชมพูเลยตอนเด็กเขาจะเป็นสีนี้ค่ะอันนี้ใบล่างเขาก็ยังมีอยู่นะคะนี่สำหรับพลอยไพลินก็จะมีแบ่งนะคะถ้าเป็นต้นเดี่ยวจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะต้นคู่น่าจะหมดแล้วนะคะนี่นะคะพลอยไพลินสีสวยค่ะ อันนี้สาวโพธารามนะคะสาวโพธารามสำหรับสาวโพธารามนี่เขาเป็นไม้เขียวนะคะตอนเด็กตอนโตกัดขาวนะคะเดี๋ยวหนูเอาต้นแม่ให้ดูด้วยนะคะสำหรับสาวโพธารามให้ไปสี่สิบบาทนะคะไม้กัดสีค่ะตัวนี้นะคะ อันนี้มนกิติยานะคะมนกิติยาไซส์นี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับมนกิติยาค่ะสีสวยนะคะตัวนี้ถ้าใครจำได้ต้นแม่ที่หนูเคยเอาให้ดูนะคะที่เป็นดงดงเยอะๆนะคะนั่นแหละนะคะแบบนั้นเลยนะคะอันนี้จะเป็นฟ้าสางนะคะฟ้าสางฟ้าสางก็สีสวยนะคะ สีดีมากเลยนะคะตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยฟ้าสางให้ไปราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะสีสวยมากนะคะแต่ละใบก็สีโทนๆประมาณนี้ค่ะอันนี้ลูกไม้ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้เบอร์สองแล้วกันนะคะเบอร์สองให้ไปราคาห้าสิบบาทค่ะลูกไม้เบอร์สองอันนี้บอนกาบนะคะกาบตัวนี้มีชื่อว่าอรุณชนะนะคะอรุณชนะอันนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะ อรุณชนะค่ะอันนี้จะเป็นพญามัจจุราชนะคะพญามัจจุราชใบแข็งก้านแข็งนะคะโทนเข้มๆดุๆแบบนี้นะคะพญามัจจุราชเลี้ยงง่ายเลี้ยงทนมากนะคะสำหรับพันธุ์นี้อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพญามัจจุราชอันนี้เสตามาลามาศนะคะเสตามาลามาศอันนี้แบบด่างน้อยนะคะแต่เขาก็ด่างมาแล้วนะคะตัวนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทเสตามาลามาศค่ะชื่อจะยากนิดนึงยาวนิดนึงนะคะตัวนี้อันนี้ค่ะใครชอบไม้ป้ายใบแข็งนะคะเป็นไม้เก่านะคะสำหรับตัวนี้มีชื่อว่านาลีบูรพารากทะลุเรียบร้อยป้ายชมพูสวยๆเลยนะคะตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะนาลีบูรพา นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ อันนี้นะคะ โทนเข้มๆแต่เขาเป็นไม้กระดูกนะคะ เดี๋ยวเขาก็กัดสีค่ะ อันนี้คือเพชรลาหูนะคะ เพชรลาหู อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพชรลาหูค่ะ ลูกไม้ใบแข็งนะคะ โทนแดงเข้มแบบนี้นะคะ ตัวนี้เหลืออีกหนึ่งต้นนะคะสำหรับลูกไม้ใบแข็งให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาท อันนี้ทนมากนะคะ ถ้าใครจำได้ก็คือที่หนูปลูกไว้อ่าข้างก๊อกน้ำนั่นเองนะคะ นี่ค่ะสำหรับใครที่รออยู่ทรงใบก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะ ลูกไม้ใบแข็ง สุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ หน้าเขาจะเงาเงาแบบนี้นะคะ เหลือบๆนี่ค่ะ ธาตุบางแก้วนะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะธาตุบางแก้วกระถางสี่นิ้วค่ะ สีกาญจนาภิเษกนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าดั้งเดิมหน้าป้ายแดงนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่นะคะ เขาจะป้ายประมาณนี้นะคะ เขียวแดง เดี๋ยวก็จะขึ้นเม็ดมาอีกนะคะสำหรับสีกาญจนาภิเษกหน้านี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ สวยนะคะ ใบแข็งนะคะ ข้อดีของสีกาญจนาภิเษกเลยนะคะ อันนี้ได้ถึงสามสายพันธุ์นะคะ ในหนึ่งกระถางนะคะ อ่าเดี๋ยวหนูดูให้ก่อนนะคะ มีเทพอมรินทร์นะคะหนึ่งต้น อันนี้เดี๋ยวจะกัดชมพูนะคะ เทพอมรินทร์ แล้วก็จะมีลูกไม้รหัสยอยักษ์หนึ่งต้นนะคะ มีหยาดฝนหนึ่งต้นนะคะ นี่คุ้มมาก ได้ไปเป็นกอสามชนิดแบบนี้เลยนะคะ ใครรับกระถางนี้หนูขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ มีหยาดฝนเทพอมรินทร์แล้วก็เป็นลูกไม้อีกหนึ่งต้นค่ะพริกกะเกลือนะคะพริกกะเกลือฟอร์มประมาณสามใบแบบนี้นะคะพริกกะเกลือก็ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะพริกกะเกลือ นี่ค่ะใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเห็นคลิปอื่นๆที่เป็นคลิปเก่าของหนูนะคะ ก็สามารถโทรได้เลยนะคะ โทรสอบถามก่อนได้ค่ะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ สามารถสั่งกับสวนหนูได้นะคะ เผื่อว่ามีข้อสงสัยข้อสอบถาม หรือว่าวิธีการปลูกก็สามารถทักมาได้ตลอดโทรมาได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ พี่ๆเวลาไหนก็โทรได้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็อยู่วนอยู่ในสวนเนี่ยแหละค่ะนะคะ สามารถทักมาพูดคุยกันได้ หรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะอ่าอันนี้เป็นลูกไม้ไก่ค่ะ โอ้สีสวยมากนะคะ ตัวนี้ลูกไม้ไก่เสน่ห์ของเขาคือใบเขาจะพลิ้วๆหยักๆมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่ต้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท นี่หัวใบเขาจะเปื่อๆด้วยนะคะ สวยมากอ่าอันนี้ลูกไม้ไก่โทนต้นที่สองนะคะ ต้นนี้จะโทนเข้มกว่าต้นแรกหน่อยนะคะ นี่แล้วก็เส้นใบจะเป็นออกโทนดำนะคะ ตัดกับพื้นแดงนะคะ ปลายใบเรียวๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ลูกไม้ไก่ต้นที่สองให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาท เช่นเดียวกันนะคะ ลูกไม้ไก่นะคะ โทนแดงค่ะ ลูกไม้ไก่ต้นที่สามอันนี้มีสองต้นเลยนะคะ มีสองโทนก็คือโทนแดงนี้กับออกชมพูเปิดแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะหนูให้ราคาพิเศษอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นลูกไม้ไก่ต้นที่สามนะคะ คุ้มมากได้ไปสองต้นคู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปสำหรับสุนทรภู่นะคะสุนทรภู่เป็นไม้ที่ทนนะคะใบแข็งเดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นแม่เขาด้วยนะคะสำหรับสุนทรภู่ก็จะให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทเป็นไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะสุนทรภู่ห้าสิบค่ะอันนี้ชินนะบัญชรนะคะเริ่มกัดหน้ามาแล้วนะคะอันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับชินนะบัญชรอ่าอันนี้ก็สวยนะคะอันนี้คือ ขุนสามชนนะคะขุนสามชนจะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะขุนสามชนนะคะเผื่อใครสนใจขุนสามชนเขาก็จะออกโทนชมพูนะคะตัวนี้ใบแข็งนะคะเวลาโตขึ้นนี่ลูกไม้นะคะโทนถ้วยนะคะต้นที่สามค่ะให้ไปราคาสี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาทนี่ นะคะข้อดีของการส่งกระถางสี่นิ้วนะคะไม้มันจะจัดส่งง่ายนะคะจัดส่งง่ายแล้วก็เดินทางง่ายกว่ากระถางใหญ่เพราะน้ำหนักมันเยอะนะคะก็ใครสนใจไม้กระถางสี่นิ้วหรือกระถางหกนิ้วก็ทักมาสอบถามได้นะคะนี่ค่ะอันนี้เมืองพิจิตรนะคะราคาแปดสิบบาทนะคะเมืองพิจิตรราคาแปดสิบค่ะนี่นะคะใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะอ๋อแล้วก็คลิปที่หนูติดไว้ก็คือคลิปที่จะอัพกระถางให้ดูนะคะเดี๋ยวพ่อบอกว่าเดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะก็ถ้าสมมุติพี่ๆถามกันมาเยอะว่าเรามีไม้กระถางสี่นิ้วแบบนี้ค่ะ ซื้อมาหรือว่าเราแยกหน่อมาเองนะคะก็อัพกระถางได้นะคะเป็นหกเป็นแปดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่า ถ้าใหญ่เลยนะคะต้องหล่อน้ำเยอะเยอะเลยนะคะคือให้ดินมันชุ่มอะค่ะแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะค่ะวันนี้มีใบไผ่ใบหอกมาแบ่งด้วยนะคะตัวนี้ในมือหนูเป็นต้นที่หนึ่งออกโทนเหลือบๆนะคะสีเหลือบๆแบบนี้อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะต้นที่หนึ่งต้นที่สองเป็นโทนชมพูกันบ้างนะคะอันนี้ชมพูสวยมากนะคะตัวนี้นี่อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเป็นใบไผ่ใบยาวนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทใบไผ่เขาก็จะฟอร์มประมาณนี้นะคะจะไม่สูงมากนะคะแล้วก็ใบส่วนใหญ่จะออกเป็นพุ่มๆด้านข้างแทนนะคะนี่ค่ะหรือใครชอบโทนเหลือบๆนะคะใบยาวนะคะตัวนี้ใบยาวได้เยอะมากเลยนะคะต้นแม่เขาที่หนูพาไปนะคะ นี่อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่เลือบๆสวยมาแล้วนะคะใบไผ่ต้นที่สามค่ะอันนี้ใบไผ่ต้นที่สี่นะคะต้นที่สี่สีเหลือบๆเช่นเดียวกันอันนี้ให้ไปต้นที่สี่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นี่ค่ะใครสนใจก็สามารถจดไว้ได้เลยนะคะว่าสนใจต้นไหนนะคะหรือว่าอาอยากได้ต้นไหนอย่างละกี่ต้นก็สามารถทักมาสอบถามได้ค่ะเดี๋ยวหนูเช็คจำนวนให้นะคะโทนสีประมาณไหนนะคะอันนี้แก้วการดานะคะโทนใบแบบเขาเรียกอะไรใบใหญ่ๆนะคะเขาไม่ใช่ไม้ใบกลมนะคะแต่เป็นไม้ใบไทยใหญ่ๆนะคะตัวเนี้ยนะคะใบจะแบบใหญ่ๆเลยนะคะอันนี้ก็ใบใหญ่แล้วเหมือนกันอันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะแก้วการดาค่ะ อันนี้พญาหงส์นะคะพญาหงส์จะมีหูใต้ใบนะคะเวลาโตขึ้นอันนี้แอบดูก่อนว่ามีหรือยังนะคะ อ่าอันนี้ยังไม่ค่อยมีมานะคะเดี๋ยวโตขึ้นเขาจะมีหูใต้ใบนะคะพญาหงส์ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นสองอุทยานนะคะสองอุทยานก็จะให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะสองอุทยานนี่ค่ะอันนี้เป็นไม้กระดูกนะคะอันนี้สัจธรรมค่ะสัจธรรมเหมือนจะมีสองต้นนะคะสองโทนอันนี้ให้ไปราคาสี่สิบบาทนะคะเหมือนจะมีสองหน้าค่ะอันนี้พญานกดำนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับใครที่รออยู่ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งกัดสวยค่ะไก่นะคะไก่สวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์นะคะจะมีไก่สวรรค์กับไก่แก้วสวรรค์นะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้บงกฎนางฟ้านะคะบงกฎนางฟ้าไซส์นี้ขออยู่ที่ราคา เอาไปแปดสิบบาทนะคะบงกฎนางฟ้าอันนี้หนูได้รับมาในนามตะวันแดงนะคะ นี่ผ่าทำจำนวนมาแล้วนะคะตอนนั้นหนูได้มาใบนิดเดียวนะคะก็เลี้ยงจนโตเป็นแม่พันธุ์แล้วก็เพิ่งได้ผ่าเนี่ยแหละค่ะสำหรับตะวันแดงก็ให้ไปราคาเจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นปราสาททองนะคะปราสาททองหนูให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะปราสาททอง นี่ค่ะสีเขาสวยนะคะตัวนี้อันนี้นะคะจะเป็น My Love นะคะทรงใบสวยมากนะคะสีออกโทนชมพูนะคะชมพูเข้มๆเลยอันนี้ให้ไปราคาเก้าสิบบาทค่ะ My Love อันนี้รัตนมณีนะคะรัตนมณีก็จะเป็นโทนชมพูแบบนี้นะคะตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะรัตนมณีนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตีเพชรนะคะตีเพชรตีเพชรเขาจะเป็นไม้กาบที่มีเอกลักษณ์มากเลยนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะตีเพชรค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือไก่นะคะไก่สวรรค์นะคะไก่สวรรค์น่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะเขาจะเป็นพื้นเขียวเข้มนะคะกัด สีออกโทนแดงๆนะคะสำหรับไก่สวรรค์เนี่ยจะมีแบ่งอยู่ที่ราคา มีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็มีนะคะหนึ่งร้อยก็มีค่ะสำหรับไก่สวรรค์นะคะใครสนใจสามารถสั่งได้ค่ะมีสองราคานะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นประชานะคะถ้าแก่ตัวเขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะประชาจะเป็นโทนชมพูแบบเข้มเลยนะคะ นี่นะคะประชานี่สาวโพธารามนะคะสาวโพธารามเขาก็จะเป็นไม้กัดขาวเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะคะสาวโพธารามตอนเด็กเช่นเดียวกันตัวนี้จะมีสีเขียวนะคะสำหรับตอนเด็กจะเขียวทั้งใบเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆจนเป็นขาวแบบนี้ค่ะสวยนะคะตัวนี้ใบค่อนข้างแข็งแรงเลย หนูเห็นแอบเห็นนี่ค่ะตอนเด็กๆเขาจะเป็นสีนี้นะคะสีเขียวแบบนี้นะคะ นี่ นะคะที่สวนก็ใช้ดินแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็น My Love นะคะ นี่ อันนี้ก็ยัง โออ่าเขาเรียกอะไร มีใบไหม้ไปบ้างนะคะปลายใบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับ My Love วันนี้ก็มีต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะเก้าสิบบาทค่ะ My Love นะคะ ลูกไม้ใบพัดนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทค่ะ ลูกไม้ใบพัดโทนเข้มๆค่ะ อันนี้เพชรบ้านปทุมนะคะ ไซส์หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเม็ดเพชรบ้านปทุมนะคะ ตัวนี้เห็นไก่ตัวงามอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ใครรับหนูขออยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะคะ ไก่ตัวงาม อันนี้ยักษ์ตีเมฆนะคะ อยู่กันเป็นกลุ่มเลยสำหรับยักษ์ตีเมฆก็เป็นยักษ์ในตับรามเกียรติ์นะคะสำหรับยักษ์ตีเมฆมีแบ่งออยู่ที่ราคาสองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ สีสวยนะคะ หน้านี้คืออ่าหน้าสวยเขาเลยนะคะเขาจะมีอีกหน้าหนึ่งถ้าถ้าเขียวนะคะก็คือแผงนะคะ ตัวนี้คือหน้าแบบดั้งเดิมเขาเลยนะคะ ยักษ์ตีเมฆ อันนี้เพชรพระอุมานะคะ จะเป็นเริ่มกัดมาแล้วนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ เพชรพระอุมาก็จะอยู่ที่ราคาให้ไปต้นละสองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้น่าสะสมเป็นไม้เก่าที่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆค่ะ ชาละวันนะคะ ชาละวันตอนนี้มีไซส์กระถางสี่นิ้วแบ่งนะคะ จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ชาละวันนะคะ ไม้เก่าค่ะตัวนี้ นี่รากทะลุเรียบร้อย หงหยกนะคะ หงหยกจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะสำหรับหงหยกก็เป็นโทนแบบแดงๆนะคะ ตัวนี้ ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภก็จะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาท รากทะลุมาแล้วนะคะ สวยมากเนี่ยค่ะ กัญญาวัชระนะคะ นี่ตอนนี้เริ่มมีแบ่งแล้วนะคะ ใครรอไม้ป้ายชมพูอยู่นะคะ ตัวนี้ ราตรีประดับดาวนะคะ ราตรีประดับดาวอยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาท กระถางสี่นิ้วค่ะ สีสวยนะคะ ราตรีประดับดาว อันนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ เขาจะเป็นไม้ ออกโทนชมพูนะคะ ตัวนี้ยิ่งถ้าแสงพอดีนะคะ เขาจะชมพูแจ่มเลยนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณอ่านี่ฮองเฮานะคะฮองเฮาอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับฮองเฮานะคะ สวยมาก อันนี้ไก่ทองนะคะ เริ่มกัดมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะ ไก่ทองจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะสำหรับไก่ทองเขาจะกัดแดงนะคะ เส้นใบขาว อันนี้นะคะเป็นโทนแดงนะคะ ชื่อว่าสีสหัสนะคะ สีสอสลารอเรือสระอีนะคะ แล้วก็สหัสนะคะ ตัวนี้สีสหัสอันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ เขาจะแดงยันก้านเลยนะคะนี่ฟอร์มพุ่มๆค่ะนี่ค่ะสำหรับกุมภกันตอนเด็กๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ กุมภกัน อันนี้อับสรสวรรค์นะคะ อับสรสวรรค์ก็เป็นไม้ป้ายค่ะ ตัวนี้นะคะให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อับสรสวรรค์ป้ายสวยๆเลยนะคะ นี่ตัวนี้เขาเป็นไม้ป้ายที่เป็นต้นกำเนิดของชายชนรัตนสินอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ผ่ามาจากต้นนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีการไปจดชื่อลงทะเบียนนะคะเนี่ยค่ะต้นกำเนิดเขาหรือว่าเรียกว่าแม่เขาเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกระบี่ในร้อยนะคะ กระบี่ในร้อยฟอร์มใบยาวนะคะ ต้นโตแล้วด้วยนะคะสำหรับใบหอกใบไผ่ตัวนี้นะคะ อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ด่างด้วยนะคะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทชื่อว่ากระบี่ในร้อยค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นตับจังหวัดนะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะขอนแก่นจะโทนแดงนะคะตัวนี้ใบกลมเหมือนกันนะคะจังหวัดขอนแก่นให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะจังหวัดขอนแก่นนี่ค่ะอันนี้จะเป็นปานตะวันนะคะปานตะวันจะเป็นไม้โทนเข้มๆนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะปานตะวันอันนี้สวยแจ่มมาเลยนะคะอันนี้มหาชัยนะคะสำหรับมหาชัยก็เป็นไม้ป้ายนะคะ นี่ฟอร์มล้นๆกระถางเลยต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่เพียงแต่เขาอยู่ในกระถางเล็กนะคะสำหรับต้นไม้นะคะมหาชัยตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฟอร์มใหญ่นะคะ อันนี้ตับจังหวัดนะคะเมืองนครพนมใบกลมถ้วยเลยนะคะสำหรับเมืองนครพนมนะคะหนูขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะใบสวยใบใหญ่มาแล้วนะคะตัวนี้เมืองนครพนมอันนี้ธงไทยนะคะสำหรับธงไทยนี่มีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหูใบเขาเป็นเอกลักษณ์มากค่ะธงไทยนะคะไม้หูยกค่ะนี่ข้างๆกุมภกันเลยอันนี้คือม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์เวลากัดเต็มจะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะอันนี้กัดได้อีกนะคะกัดจนไม่มีเขียวเลยนะคะถ้าแบบเต็มฟอร์มเขานะคะสำหรับม่านนางพิมพ์ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะก็จะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะเนี่ยค่ะตอนเด็กๆจะเป็นประมาณนี้นะคะจากที่ใบเขียวนะคะนี่ ม่านนางพิมพ์ค่ะใบนี้เหลือบสวยมากอันนี้คือมหาพลเหมือนกันนะคะเขาจะออกเขียวเหลือบชมพูแบบนี้ค่ะมหาพล ขวามหาพลนะคะซ้ายจะเป็นองคุลิมานนะคะองคุลิมานก็จะมีแบ่งราคาแปดสิบบาทนะคะเป็นไม้โทนเข้มค่ะดุดันมากนะคะแดงนี่จะออกแดงเงาเงานะคะแดงที่กัดเพราะว่าตอนเด็กเขาจะเป็นไม้เขียวนะคะพื้นออกเขียวๆเนี่ยค่ะอันนี้เป็นกุมภกันนะคะกุมภกันเขาจะเป็นไม้ใบยาวนะคะโทนแดงนะคะตัวนี้จะมีเม็ดขาวๆแต้มมานะคะตอนโตตอนเด็กๆจะเป็นแดงเฉยๆนะคะใบยาวนี่มีหูใต้ใบด้วยนะคะพอโตขึ้นสำหรับกุมภกันนะคะวันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับยักษ์กุมภกันอันนี้หนูมีแบ่งอยู่ที่ราคา ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทเดี๋ยวหนูพาไปชมต้นลูกอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับกุมภกันนี่ค่ะสวยมากนะคะ ไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งจะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะน่าจะออกส้มๆค่ะสำหรับไก่ฝรั่งนะคะ หนุมานจองถนนนะคะตัวนี้เป็นตับรามเกียรติ์เขาจะกัดแดงๆค่ะตัวนี้ก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะหนุมานจองถนนนะคะ อันนี้หงสุวรรณนะคะหงสุวรรณต้นนี้ขออยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะคะเริ่มมีจุดๆมาแล้วค่ะ อันนี้ไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ ทรงใบยาวนะคะ ปลายใบแหลมๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือองค์หญิงน้อยนะคะ องค์หญิงน้อย องค์หญิงน้อยจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ออกโทนแดงนะคะ ฟอร์มพุ่มเตี้ยๆค่ะ เดี๋ยวยังไงหนูจะแปะรูปต้นแม่ให้ชมนะคะ อันนี้เป็นไม้ใบกลมค่ะ เส้นใบเขาจะสีดำเข้มนะคะสำหรับอันนี้ชื่อว่าเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ ไม้ใบกลมนะคะ เป็นไม้ที่เขาเรียกไม้กระดูกนะคะ เส้นใบจะชัดนะคะสำหรับเรียกทรัพย์จะมีแบ่งที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เรียกทรัพย์ อันนี้จะเป็นสยามเมืองยิ้มนะคะ สยามเมืองยิ้ม อันนี้ติดด่างด้วยนะคะ เขาเป็นไม้ด่างนะคะสำหรับสยามเมืองยิ้มนะคะ หนูขออยู่ที่ต้นละเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สยามเมืองยิ้มค่ะ สีสวยนะคะ นี่ สยามเมืองยิ้ม สำหรับดารานพรัตน์นะคะ ตอนนี้มีเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ป้ายมาแล้วเป็นหน้าดั้งเดิมเขานะคะ หน้า original นะคะ อันนี้ให้ไปราคาสามร้อยห้าสิบนะคะ ดารานพรัตน์ นี่ค่ะ ป้ายสวยๆ อันนี้เขาจะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยๆนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นใบหอกนะคะ ใบหอกโทนน้ำตาลนะคะ ใบหอกโทนน้ำตาลใบเริ่มยาวแล้วนะคะ ใบดกค่ะ ตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใบหอกโทนน้ำตาลค่ะ สีสวยมาก ทางโคนใบเขาจะสีออกเข้มๆนะคะ ใครชอบไม้ตระกูลใบยาวนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้พ่อนะคะ หรือว่ามีชื่อแล้วชื่อว่าเพชรสีนินนะคะ เป็นไม้โทนดำนะคะ โทนเข้มเลยนะคะ เข้มๆ อันนี้จะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นไม้ที่โทนมากนะคะ ใบแข็งก้านแข็งค่ะสำหรับลูกไม้พ่อหรือว่าเพชรสีนินนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สวยนะคะตัวนี้ หลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนเป็นไม้ใบไผ่นะคะ ใบไผ่โทนชมพู เดี๋ยวจะกัดชมพูได้มากกว่านี้อีกนะคะ เขาจะชมพูไปเรื่อยๆนะคะสำหรับหลวงพ่อพูนกระถางสี่นิ้วนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มค่ะ ต้นไม่สูงนะคะ แต่ว่าใบจะดกค่ะตัวนี้ หลวงพ่อพูน อันนี้ธิดาสวรรค์นะคะ อันนี้ต้นเดียวกับรูปโปรไฟล์หนูนะคะสำหรับธิดาสวรรค์นี่ตอนนี้มีแบ่งนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่คังจินดานะคะ คังจินดาราคาห้าสิบบาทนะคะ ไม้ตัวนี้ชอบแตกหน่อนะคะสำหรับคังจินดานะคะ ราคาห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ขวัญดาวนะคะ ตอนนี้ขวัญดาวมีไซส์ประมาณนี้นะคะ ต้นละแปดสิบบาทค่ะ ขวัญดาวนะคะ เดี๋ยวหนูแนบรูปให้ดูนะคะสำหรับต้นแม่นะคะ หลวงปู่อำนะคะ หลวงปู่อำตอนเด็กจะเป็นโทนเขียวแบบนี้นะคะ เขาเป็นไม้กัดสีค่ะ โตขึ้นเขาจะกัดออกลายๆชมพูนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะสำหรับหลวงปู่อ่ำค่ะ นี้นะคะ เพชรพระอุมานะคะ ไม้เก่าเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ตัวนี้เพชรพระอุมาหนูขออยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะ เพชรพระอุมาค่ะ สวยนะคะ เริ่มกัดไปแล้วค่ะ อันนี้ใบล่าสุด นะคะ เพชรพระอุมาขายสะสมบอนเก่านะคะ วันนี้มีมาแนบให้ด้วยนะคะท้ายคลิปตุ๊กแกนะคะ นี่ตุ๊กแกตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะสำหรับตุ๊กแกเขาจะหน้าแบบแจ่มมากนะคะดุๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือขวัญดาวนะคะ ขวัญดาวตอนโตจะเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาเขากัดสีนะคะ ก็ตอนเด็กๆเขาจะเป็นเหลือบๆเขียวๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับขวัญดาวก็มีแบ่งนะคะ ราคา แปดสิบ บาทนะคะ ตอนนี้ต้นลูกเริ่มมีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็วันนี้ก็ค่ำเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจบอนสีนะคะ สามารถโทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ ต้นข้างหน้าหนูเข้มๆนี่คือตะวันชิงภพนะคะ ยิ่งโตยิ่งเข้มค่ะ ก็สามารถโทรสั่งได้ตลอดนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ สามารถสั่งได้ ค่าส่งหนูเหมาราคาเท่ากันนะคะ สามสิบ บาท ไม่มีบวกเพิ่มพื้นที่ห่างไกลนะคะ ก็พี่ๆถามกันมาเยอะเลยนะคะสำหรับ การปลูกบอนสีเดี๋ยว ไม่ลืมนะคะ หนูยังไม่ลืมเดี๋ยวมาแนะนำวิธีการปลูกแชร์วิธีนะคะ แลกเปลี่ยนกันนะคะเผื่อใครมีไอเดียดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะคะสำหรับการปลูกบอนสีนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะเริ่มมืดแล้วนะคะ อันนี้เปิดไฟช่วยแต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมตลอดเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาอุดหนุนด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากติดตามไม้ที่สวนด้วยนะคะ สนใจบอนสีก็สามารถอุดหนุนได้เป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ